เอามานี่
ไม่โอ้ย
นี่ยายไม่ให้หรอกเนี่ยยายไว้ให้น้องดีเจเนี่ยตั้งใจไปแล้วเนี่ยอุตส่าห์จับเหนื่อยเกือบตายเลย
ยายอะ
โอ้ย
ยายไม่เอาผมใช่ไหม ไม่เอามาให้ผม เจอ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ย โอ้ย วันนี้ไปบ้านเพื่อนมาเนี่ยไปเจอตั๊กแตนมาเนี่ยอุตส่าห์จับพาไปฝากหลานที่บ้านเนี่ย โอ้ยตัวโตซะด้วย แต่เดินมาไกลเหนื่อยหาที่นั่งพักก่อนดีกว่า เหนื่อย เนี่ยอุตส่าห์จับมานะเนี่ยโอ้ยเหนื่อย จะไปฝากน้องดีเจซะหน่อยเนี่ยพออยู่ในเมืองก็ไม่ค่อยได้เจอหรอกของอย่างนี้คงจะดีใจน่าดูเลยอ่ะเนี่ย วางไว้ตรงนี้ก่อนนะเจ้าตั๊กแตนนายายเหนื่อย
เฮ้ย เกือบโดนแต่ไม่โดนอ่ะเอาอีกลูกอีกลูก เฮ้ยคราวนี้ต้องโดนแล้วแหละ yes อ้าวนั่นยายนี่มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอายาย
อ้าวลูก
มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่เข้าบ้านเหรอ
ยายไปบ้านเพื่อนมานะลูกเนี่ยไปเจอตั๊กแตนมา วิ่งไล่จับตั๊กแตนเหนื่อยเดินกว่าจะถึงบ้านก็เหนื่อยเลยหยุดพักตรงนี้ว่าจะเข้าบ้านสักประเดี๋ยวก่อนค่อยเข้าเนี่ยได้ตั๊กแตนตัวโตเลยเนี่ยนี่
หูยายตั๊กแตนเหรอครับ
อ้าว
ขอดูหน่อยนะครับ
อย่าเพิ่งเปิดฝานะลูก
ว้าว สวยจังเลยอ่ะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับยายยายจับมาให้ผมเหรอครับ
เนี่ยยายอ่ะไม่ได้จับมาให้น้องเฟิร์สหรอกลูกเนี่ยยายตั้งใจจับให้น้องดีเจเลยแหละดีเจเขาอยู่ในเมืองอ่ะลูกของอย่างนี้ก็ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นหรอก
หูยายแต่ผมอยากได้ครับยายค่อยจับตัวมาให้ดีเจสิ
เนี่ยเฟิร์สตั๊กแตนนะลูกไม่ใช่จะหาเจอได้ง่ายๆเนี่ยโชคดีแค่ไหนแล้วลูกนี่ยายไปเจออ่ะอุตส่าห์วิ่งจับซะเหนื่อยเลยดูสิเนี่ยจับก็จับยากจะตายไปเอามา ยายไว้ให้น้องดีเจอ่ะลูก
ไม่ให้ จะเอาไม่ต้อง
เฟิร์สเอามานี่
ไม่โอ้ย
นี่ยายไม่ให้หรอกเนี่ยยายไว้ให้น้องดีเจเนี่ยตั้งใจไปแล้วเนี่ยอุตส่าห์จับเหนื่อยเกือบตายเลย
ยายอะ
โอ้ย
ยายไม่เอาผมใช่ไหม ไม่เอามาให้ผม เจอ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ย โอ้ยเฟิร์ส เนี่ยน้องเฟิร์สยิงหนังสติ๊กใส่ยายเหรอลูกเนี่ยโอ้ยทำไมเกเรอย่างนี้อ่ะหัวโนเลยยายโอ้ ก้อนหินก้อนโตเลยเนี่ย
ยายอะอะไรก็ให้ดีเจอะกับผมไม่เคยให้อะไรเลยอะ
เจ้าหลานคนนี้จริงๆเลย อ้าวเฟิร์สอย่าเอาของยายไปลูกยายไว้ให้น้องดีเจอะลูกดูสิเอาไปจนได้เลยเกเรเหลือเกินเลยเด็กคนนี้โอ้ยไม่ไหวปวดหัว โอ้ยต้องไปหายาใส่ยาก่อนแล้วเนี่ย
นี่ได้มาแล้วเจ้าตั๊กแตนมันเป็นของฉันคนเดียว โอ้ยสะดุดขาตัวเองล้มโคตรเจ็บเลยโอ้ย โอ้ย เอ้าตั๊กแตนหายไปไหนเนี่ย สงสัยหายไปตอนเราล้มแน่นอนเลยอะโอ้โหโคตรเสียดายเลยอะอุตส่าห์ไปแย่งจากยายไม่ได้